ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำหรือท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวง random นะครับ เสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันนะ ในหัวข้อที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ เขาหลงรักคุณมานานแล้ว เออ น่าสนใจนะครับ วันนี้เสี่ยงทายเรื่องความสัมพันธ์อ่า ใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ เขาหลงรักคุณมานานแล้ว การเสี่ยงทายนี้จะเป็นการเสี่ยงทายโดยการเปิดไพ่กันสดๆนะครับ ใช้ไพ่สองสำรับเปิดร่วมกันเพื่อเสริมกำลังนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับร่วมกันนะครับ และการเปิดไพ่นี้จะเป็นการทำนายจากตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผมนะครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ โอเค พร้อมแล้วมาเริ่มมาเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงพระคุณบิดามารดา นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพตามความเชื่อได้เลย หรือจะทำใจให้สงบเป็นสมาธิก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups ใบแรกก็ไม่ธรรมดาแล้วสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้มากที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขาหลงรักคุณมานานแล้ว ใบแรกนี่ผมมองเป็นสองกรณี กรณีแรกคือถ้าเป็นตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ใจดีมากนะ เป็นที่รักของใครต่อใครหลายคนเลย มีคนรักคุณมากกว่าหนึ่งคนเป็นไปได้ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นพลังงานฝั่งเขานะ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ ไม่ว่าคุณและเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาก็เป็นคนใจดีมากๆเช่นกัน ระดับราชาถ้วยไม่ธรรมดา ใจดีมากมีความเพียบพร้อมแล้วก็โอ้โหเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปเช่นกัน และถ้าพลังงานนี้เป็นของคุณและเขาทั้งคู่ทั้งสองฝั่งต่างเป็นมีความเป็นราชาถ้วยในตัวเอง หมายความว่าคนน่ารักสองคนกำลังจะมาเจอกัน เออ ไม่ธรรมดานะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ไพ่ออกมาดีแล้วก็ทำนายดี ถ้าออกมาไม่ดีเราจะมีคำแนะนำให้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ อ่า โอ้โห อัศจรรย์ ราชินีถ้วย Queen of Cups อัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ววันนี้กราบสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ รับพลังงานนี้ไว้ด่วนเลย เมื่อกี้นี้เราเพิ่งเปิดราชาถ้วยออกไปเห็นเห็น ราชาถ้วยออกมาใบแรก ตามมาด้วยราชินีถ้วย คู่กันชัดๆเลยรับไว้เลยนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา พลังงานแบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักนะครับ นานๆจะมาสักทีหนึ่งตีความได้อย่างแรกนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะเจอคู่ที่ดี มีโอกาสได้คู่ได้แฟนกันเร็วๆนี้ในไม่ช้านี่แหละ หรือถ้าคุณเล็งๆใครไว้ คุณมีโอกาสสมหวัง เขาหรือเธอที่คุณสนใจก็ชอบคุณรักคุณเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ และตามหัวข้อนี้เลยที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ เขาหลงรักคุณมานานแล้วมีคนรักคนชอบคุณอยู่แน่นอน และมีความเป็นคู่กันสูงมากด้วย ถ้าต่างคนต่างโสดผมเชียร์เลยนะ รักกันได้เลยคู่นี้ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็ทำนายได้ว่าคู่ของคุณจะมีความสุขดี ไม่ต้องอ่าหวั่นไหวกับคนที่มาจีบเพิ่มนะครับ เพราะมีโอกาสที่ทั้งคุณและคู่ของคุณต่างก็มีเสน่ห์จะมีคนมาจีบเพิ่มได้เรื่อยๆ แต่ความราชาถ้วยราชินีถ้วยออกมาคู่กันแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เป็นพลังงานคู่กันชัดเจนรับไว้ก่อนเลยอัศจรรย์มากไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง โอ้โห ไปกันต่อเลย ผมในฐานะตัวแทนผู้เปิดไพ่ ก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับที่หน้าไพ่ออกมาสวยงามตั้งแต่ใบแรกๆแบบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าใบต่อไปก็น่าจะดี พลังงานมาดีขนาดนี้เริ่มต้นดีย่อมไปได้ดีนะครับ จิตใจเราสบาย พลังงานไพ่ก็มักจะออกมาดี นี่ มหาเสน่ห์ The High Priestess ไม่ว่าจะเป็นราชาถ้วยราชินีถ้วยที่ออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ตามมาด้วย High Priestess ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์ดึงดูดกันมาก เป็นคนที่ไม่ใช่แค่ว่ามีเสน่ห์เฉพาะรูปร่างหน้าตาหล่อสวยไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวแต่มีเสน่ห์ไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างทุกอิริยาบถทุกการกระทำของคุณ แค่คุณนั่งเฉยๆคุณก็มีเสน่ห์แล้วอยู่เฉยๆเขาก็รักประมาณนี้ ไม่แปลกที่จะมีคนแอบหวงคุณหลงรักคุณมานานแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ก็ได้ด้วยนะ High Priestess เนี่ยไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าคุณใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องคุณจะมีโชคดีด้านการงานการเงินด้วย เออยิ่งคนค้าคนขายนะลูกค้าตรึมมาเพียบเลยนะ ถ้าคนทำงานประจำก็จะเป็นที่เอ็นดูของเจ้านายประมาณนี้ใช้เสน่ห์ให้ถูกต้องนะครับ ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกคุณจะก้าวหน้ามากๆ ไปกันต่อเลยนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานไพ่นะ <laughs> ดีดีจริงๆ ไม่ทันขาดคำอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles คนที่แอบหวงคุณอยู่ตอนนี้นะ คนที่รักที่ชอบคุณอยู่ตอนนี้ จะนำโชคดีมาให้คุณด้วย ไม่ธรรมดาใบนี้ออกมาตีความอย่างแรกเลยว่า คนที่แอบรักแอบชอบแอบหวงคุณอยู่ ถ้ามีโอกาสพบเจอกัน ถ้ามีโอกาสคบหากัน เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ บางคนนะ ไม่เคยเสี่ยงโชคได้เลย พอคนนี้เข้ามาในชีวิต อ้าวเสี่ยงโชคได้ซะอย่างนั้นเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ เรียกว่าโชคดีมาพร้อมกับคนคนนี้ หรือถ้าไม่ตีเป็นเรื่องเสี่ยงโชคนะ ให้มองว่าเป็นโชคดีด้านอื่น หมายถึงปัญหาคลี่คลาย มีความสบายใจเกิดขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โชคดีในทุกรูปแบบมากับคนคนนี้รับไว้เลยนะครับ ไปกันต่อนะ ดีใจจริงๆ ในฐานะผู้เปิดไพ่ไพ่ออกมาแบบนี้ผมก็ดีใจแทนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและผมก็น้อมรับพลังงานนี้ไว้ด้วยเช่นกันเราจะโชคดีไปด้วยกันนะโอเคใบถัดมาคืออะไรลุ้นกันลุ้นกัน โอ้โหดีงาม เด็กไม้เท้านะเด็กถือไม้เท้า Page of Wands คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยเป็นไปได้ว่าคนที่แอบชอบแอบหวงคุณอยู่หลงรักคุณอยู่ตอนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าหรืออย่างน้อยถ้าอายุไล่เลี่ยกันก็คือมีความเป็นเด็กมีความสดชื่นแจ่มใสร่าเริงมีความซุกซนหรือหน้าเด็กเออแบบนี้ก็ได้นะครับดูเด็กกว่าอายุจริงแบบนี้ก็ได้เช่นกันคนคนนี้นอกจากจะมามอบโชคให้คุณแล้วเขายังรักคุณด้วยความจริงใจนะอืมเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสเผยใจก็ไม่เป็นไรค่อยๆดูกันไปนะครับ เขาอยู่ในชีวิตคุณแล้วแน่นอน ดูแล้วว่าเป็นคนที่รู้จักกันแล้วเดี๋ยวขอไพ่ขยายเพื่อความแม่นยำเพิ่มเติมนะครับ รู้จักกันแล้วหรือยังรู้จักกันมานานแล้วหรือยัง อืม อ่าราชาไม้เท้า King of Wands รู้จักกันมานานแล้วเขาอยู่ในชีวิตคุณมานานแล้วแล้วโดดเด่นนะเกี่ยวข้องกันจากเรื่องการงานเพื่อนร่วมงานเจ้านายหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานและติดต่อกันมานานแล้วนานแล้วมันควรจะนานแค่ไหนผมมองจากหน้าไพ่ที่ปรากฏนะจากเด็กไม้เท้ามาสู่ราชาไม้เท้าผมว่าเกินหนึ่งปีขึ้นไปคนที่รู้จักกันเกินหนึ่งปีขึ้นไป เขาหลงรักคุณมานานตลอดเวลาที่เกี่ยวข้องกันเขาหลงรักคุณมานานแต่อาจยังไม่มีจังหวะนะไม่มีจังหวะเผยใจอะไรแบบนี้หรือกลัวเสียมิตรภาพบางทีเพื่อนแอบชอบเพื่อนแบบนี้เป็นไปได้นะครับลองไปสังเกตเพื่อนร่วมงานคนแวดล้อมของคุณนะครับใครมีท่าทีดีเกินเพื่อนดีแปลกๆประหม่าเขินอายเวลาอยู่ต่อหน้าคุณลองสังเกตเขาหรือเธอคนนั้นดีๆนะครับเออไปกันต่อเลยนะ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ เราเชื่อมั่นในสองใบแรกแล้วราชาถ้วยกับราชินีถ้วยพลังงานคู่กันสูงมากไม่ว่าใครจะชอบใครก่อนก็แล้วแต่มีลุ้นอ้าว โอ้ ชัดๆเลยเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ความสัมพันธ์นี้ไม่ง่ายนักต้องบอกเลยว่าอาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างนะบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาหรือมีความแตกต่างกันทำให้คนรอบข้างมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พูดภาษาบ้านๆคือเสียงนกเสียงกานั่นแหละไม่ต้องไปสนใจนะถ้ารักกันชอบกันคบกันได้เลย ความสัมพันธ์มันอยู่ที่คนสองคนคนรอบข้างเป็นเพียงส่วนประกอบส่วนหนึ่งครอบครัวสำคัญไหมสำคัญเพื่อนสำคัญไหมก็สำคัญแต่ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์ล้ำเส้นเข้ามาเราก็รับฟังไว้ในส่วนที่ดีอะไรที่เขาพูดถูกก็รับไว้ปรับปรุงแก้ไขแต่ถ้าอะไรเขาพูดเกินเลยก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเพราะสุดท้ายความสัมพันธ์มันอยู่ที่คนสองคนอยู่ดีประมาณนี้ไม่ต้องกังวลนะการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างเป็นเรื่องปกติมากๆเลยไม่ต้องไปหัวร้อนให้เสียเวลาให้เสียพลังงานนะครับ แล้วก็อืม <laughs> ชัดๆเลยเจ็ดถ้วย Seven of Cups ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์ก็นะ ทั้งราชาถ้วยทั้งราชินีถ้วยขนาดนี้มีเสน่ห์แน่นอน เป็นคนที่มีทางเลือกมีตัวเลือกไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่ บางทีอยู่เฉยๆเขาก็รัก อยู่เฉยๆก็มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือก ผู้คนอาจจะอยากเข้าหาคุณ ผู้คนอาจจะอยากเข้าหาเขา ทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขามีแต่คนอยากเข้าหาแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจคนแวดล้อมดังกล่าว ให้มองคนแวดล้อมด้วยสายตาและจิตใจที่เมตตา คนทุกคนล้วนนะ มองเป็นเพื่อนมนุษย์เออแล้วจะดีเองที่เหลือเอาเวลาเอาจิตใจมาโฟกัสตัวเองและคนที่เรารักนะครับ โอเค ไปกันต่อนะ อ่า ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ อืม ใครแอบหวงคุณ มีแนวโน้มจะเป็นคนใกล้ชิดคนร่วมงานหรือคนที่รู้จักกันแล้วนี่แหละ รู้จักกันมายาวนานเป็นปีๆแบบนี้ไม่ใช่คนใหม่ อืม <laughs> ชัดๆแปดเหรียญ Eight of Pentacles ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ดี มีโอกาสเคยร่วมงานกัน หรือมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกัน มีโอกาสที่จะเติบโตมาในสายงานเดียวกันด้วย ต่อให้คุณกับเขาไม่เคยร่วมงานกันโดยตรง แต่คุณกับเขาจะมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องเป็นสื่อกลาง ไม่ว่าจะคนคุณอาจจะทำงานที่หนึ่งเขาทำงานที่หนึ่งแต่เคยอบรมสัมมนาร่วมกัน หรือมีกิจกรรมใดๆร่วมกันระหว่างองค์กรแบบนี้ หรือแม้แต่ถ้าคนทำงานอิสระค้าขาย คุณกับเขาอาจจะเคยดีลงานบางอย่างกันติดต่อค้าขาย หรือมีหุ้นส่วนร่วมกัน มีผลประโยชน์ใดๆร่วมกันสักอย่างในทางที่ดีประมาณนี้แน่นอน เขาชอบคุณตั้งแต่ตอนที่เกี่ยวข้องกันแล้วล่ะ เออ แต่ไม่มีจังหวะจีบ ไม่มีจังหวะเผยใจ กลัวเสียเพื่อน กลัวเสียมิตรภาพอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้ คนเราเวลารักใครชอบใครเขาย่อมประหม่าเป็นธรรมดานะครับ สบายใจได้ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด เขารักคุณแน่นอน มีคนรักคุณแน่นอน เผลอๆจะมากกว่าหนึ่งคนด้วย แต่เราอยากจะโฟกัสที่คนคนเดียวก่อน ที่เขาหวงคุณมากๆ ตอนนี้รักคุณมากๆ อืม ใครหนอใครกัน โอ้โห เจ็ดดาบ Seven of Swords คนคนนี้รู้จักคุณเป็นอย่างดี เรียกว่าเขายอมรับข้อดีข้อเสียของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ คนเราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเขารู้จักคุณค่อนข้างดีเลย อาจจะมีเพื่อนร่วมกัน หรือแม้แต่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้กันฟัง เคยปรับทุกเรื่องส่วนตัว คนคนนี้ยินดีรับฟังคุณในทุกๆเรื่อง ถ้าปัญหาใดเขาช่วยคุณได้ เขาจะช่วยคุณแก้ไข และเขาเป็นคนที่ยอมรับในตัวตนคุณในทุกๆมิติ ข้อดีของคุณข้อเสียของคุณเขารับได้ เขาไม่เคยใส่ใจเลยว่าคุณจะมีข้อเสียใดๆหรือไม่อย่างไร เขามองคุณแต่ข้อดีเขายกย่องคุณมากนะครับ ประมาณนี้อะไรที่เป็นสิ่งสำคัญข้อเรื่องสำคัญของคุณที่เขาได้ล่วงรู้มา เขาจะมองด้วยจิตใจเมตตา เขาหลงรักคุณมากนะครับนะ เขาเมตตาคุณมาก ไม่ว่าคุณจะมีข้อเสียใดๆ เขาจะมองข้ามได้หมด เพราะเขามองข้อดีคุณมากกว่า โอ้โห น้ำใจสุดยอดคนนี้ ไม่ธรรมดาแล้วก็โอ้หนึ่งดาบ Ace of Swords ตั้งใจมารักอ่ะคนเนี้ยคนนี้ตั้งใจมารักเลยถ้ามีโอกาสนะวันใดมีโอกาสเขาเผยใจแน่นอนเพียงแต่ช่วงเวลานี้อาจต้องให้เขารวบรวมความกล้าสักหน่อยหรือรอจังหวะเหมาะๆเพราะว่าดูทรงแล้วจากการที่รู้จักกันมายาวนานพอสมควรแอบรักแอบชอบมานานแอบหวงมานานคนคนนี้รวบรวมความกล้ามากขึ้นเรื่อยๆสักวันเขาจะบอกความในใจกับคุณนะครับไม่ต้องตกใจนะถ้าวันดีคืนดีคนใกล้ตัวมาบอกรักอ่ะ ให้น้อมรับไว้ถ้าคุณเองก็ถูกใจเขาก็ลองคบหาดูได้แต่ผมมองแล้วมีแนวโน้มที่คุณกับเขาจะเข้ากันได้ดีย้ำเลยว่าอย่าลืมราชาถ้วยราชินีถ้วยสองใบแรกความเป็นคู่กันสูงมากเออไม่ธรรมดาวันนี้ โอ้โห The Fool โสดทั้งคู่เชื่อมั่นตามพลังงานหน้าไพ่ว่าวันนี้มีโอกาสที่คุณกับเขาจะโสดกันทั้งคู่ถ้าคุณที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมาดูใบนี้ยังสื่อสารได้ว่าใบนี้จะสื่อสารได้ว่าต่อให้คุณมีคู่แล้วคุณยังมีความสุขทางใจที่ดีเป็นคู่ที่น่ารักนะครับคนมีคู่แล้วถ้าใครมาจีบอย่าหวั่นไหวนะแต่ใบนี้มันเด่นที่คนโสดจริงๆถ้าคุณโสดนะเขาโสดนะมีโอกาสลงเอยกันสูงมากประมาณนี้จิตวิญญาณของคุณและเขาเบิกบานมากไม่ว่าชีวิตจะมีงานหนักภาระหนักแค่ไหนแต่จิตใจยังเบิกบานได้อยู่ในส่วนลึกกำลังใจดีมากยกให้เลยใบนี้นะครับแล้วก็อืม พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเฮ้ยเอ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 ้ย มาลุ้นกันนะ มาลุ้นกัน โอ้โหราชินีดาบ อ่า Queen of Swords ผู้ใหญ่จับตามองอยู่อืมในแง่ดีนะใบนี้อย่าไปตีความไม่ดีผมมองว่าตอนนี้มีผู้ใหญ่มองอยู่ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ลุงป้าน้าอาหรือเจ้านายถ้าคุณมีเจ้านายร่วมกันเจ้านายมองอยู่กำลังคิดว่าเฮ้ยสองคนนี้มันชอบกันหรือเปล่าว่าจะคบกันไหมหรือจะเชียร์ยังไงดีจะสนับสนุนส่งเสริมไหมหรือจะมองข้ามๆไปทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรแบบนี้ผู้ใหญ่มองอยู่แต่ผู้ใหญ่จะไม่ก้าวก่ายความสัมพันธ์ของคุณนะครับเอาเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ถ้ามีปัญหาใดๆปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือถ้ามีผู้ใหญ่ที่มีความนับถือร่วมกันปรึกษาท่านได้เลยอ่า ต่อกันเลยนะ พลังงานดีๆวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยยินดีด้วยนะครับ โอ้โหห้าถ้วย Five of Cups รู้ละ คนคนนี้นะ อย่างหนึ่งที่เขาไม่กล้าบอกรักคุณเพราะเขากลัวผิดหวังดังกล่าวกลัวจะมีปัญหาคนคนนี้เคยเจ็บมาเคยมีอดีตความหลังฝังใจสารภาพรักใครไปชอบใครก็ไม่เคยสมหวังเลยอะไรแบบนี้เขาจึงกลัวว่าถ้าเขาจะมาสารภาพรักกับคุณเขาจะผิดหวังอีกดีไม่ดีอาจจะมองหน้ากันไม่ติดไปเลยเข้าใจแล้วคนคนนี้ถึงยังเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกเอาไว้ไม่บอกคุณสักทีได้แต่แอบรักแอบหวงอยู่เงียบๆคนคนนี้ยังกังวลอดีตกลัวคุณไม่รักเออ ค่อยๆให้เวลาเขานะครับไม่ต้องไป กดดันเขาหรือว่าอย่าไปกังวลว่าเขาจะทำยังไงต่อไปให้เขาไปจัดการตัวเองก่อน แต่ดูจากหนึ่งดาบแล้วเขาจะมุ่งมั่นมาจีบคุณเร็วๆนี้ จะเผยใจเร็วๆนี้แหละ เพราะอดีตของเขามันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเขามากมายเพียงแต่เขากลัวความผิดหวังจะเกิดซ้ำๆเท่านั้นเอง แล้วก็ โอ้สบายใจได้ justice ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งคู่หมายความว่าฝั่งเขาที่เคยเจ็บปวดมาเสียใจมาเขาจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เขาจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกับคุณย้ำว่ากับคุณผมมองว่าถ้าเขาเผยใจกับคุณคุณจะไม่ปฏิเสธหรืออย่างน้อยที่สุดความสัมพันธ์นี้จะเริ่มต้นจากการเป็นมิตรที่ดีจากการที่เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วมีโอกาสพัฒนาเป็นคนรู้ใจค่อยๆศึกษาดูใจกันไปความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นแต่จะราบรื่นค่อยเป็นค่อยไปช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะครับใบนี้ชัดเจนมากอืม ดีงาม แล้วยังไงต่อไปจะส่งเสริมกันไหมเออ ได้คู่แน่ๆแล้ววันนี้อย่างน้อยๆช้าเร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับอืม โอ้สองดาบ Two of Swords มีบางคนลังเลไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองฝั่ง เป็นไปได้ว่ายังหวงความโสดอยู่นะครับ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ชอบแต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากจะโสดอยู่ยังหวงความโสดอยู่ผมมองว่านี่น่าจะเป็นฝั่งคุณนะครับส่วนฝั่งเขาก็คือลังเลว่าจะจีบดีไหมนะจะบอกความในใจดีไหมนะอะไรแบบนี้ต่างคนต่างลังเลกันไปคนละอย่างสองอย่างไม่ต้องกังวลพลังงานแบบนี้ค่อนข้างน่ารักแม้จะเป็นสองดาบแต่ผมมองในแง่ดีว่า ไพ่ใบแวดล้อมที่เปิดมาทั้งหมดวันนี้เป็นไพ่ดีล้วนๆสองดาบนี่คือการตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตจะเดินหน้าจีบไหมหรือจะพักไว้ก่อนหรือจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรแบบนี้หรือแม้แต่การหวงความโสดในทางฝั่งคุณย้ำว่าฝั่งคุณนะถ้าคุณคนโสดอาจจะหวงความโสดอยู่อยากจะทำงานทำเงินดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวก่อนไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปยึดติดหรือไปล็อกสเปคว่าจะต้องฉันจะต้องโสดกี่ปีหรือจะต้องมีคู่ตอนอายุเท่าไหร่ไม่ต้องดำเนินชีวิตไปตามปกติถ้าจะมีมันมีเองนะโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ โอ้ The Hermit ความรักครั้งนี้ปลอดภัย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ปลอดภัยไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันในสถานะใดก็แล้วแต่จะมีความอบอุ่นใจให้กันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่สุขสงบประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปต่อสำรับสองกันนะครับ ขอให้ไพ่สำรับสองมาขยายพลังงานให้เราสักหน่อยซิว่าวันนี้ไพ่สำรับสองมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรเออคนที่แอบหวงคุณอยู่เงียบๆตอนนี้เขาหลงรักคุณมานานแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปไอ้เขาเป็นใครเนี่ยเราพอจะรู้แล้วล่ะเออคนใกล้ชิดเนี่ยแหละคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแต่เขาจะทำยังไงต่อไปขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ สำหรับที่สองช่วยบอกทีนะครับ โอ้โห Double check double พลังงานมาแล้ว อย่างน่าอัศจรรย์ใจราชาถ้วยออกมาเป็นใบที่สองคุณครับ พลังงาน double วันนี้ออกมาแล้วนะครับ ราชาถ้วยออกมาสองใบคุณได้ราชาถ้วยสองใบรับไว้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นพลังงานฝั่งคุณหรือฝั่งเขาสองใบนี้ราชาถ้วยสองใบนี้มายืนยันว่ามีโอกาสมีความเป็นคู่กันสูงมากนะครับดวงสมพงษ์กันดีมากที่เหลืออยู่ที่คุณว่าจะตกลงปลงใจคบหากับเขาหรือไม่อย่างไรในสถานะใดรับไว้เลยนะไม่ธรรมดาวันนี้โอ้โห เดี๋ยวถ้ามีราชินีถ้วยออกมานี่เฮเลยได้เลยแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่ราชาถ้วยสองใบนี่ก็การันตีได้แล้วในความเป็นคู่สมพงษ์นะครับประมาณนี้เลยนะ ไม่ว่าราชินีถ้วยจะออกมาอีกหรือไม่ก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจเลยว่าคนนี้คบได้มาดีจิตใจดีมากๆจิตใจดีมากๆดีดีดียกกำลังสองคบได้คบดีไม่เป็นอันตรายต่อคุณแน่นอนอ่าไม่มีพิษภัย โอ้โห ชัยโยดังๆพูดไม่ทันขาดคำว่าไม่มีพิษภัยได้ The Sun ออกมาแล้ววันนี้ The Sun ออกในที่สุด The Sun ก็ออกมาไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับนานๆจะออกที The Sun ออกมาแล้ว The Sun เรารู้กันดีว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากล ทำนายเรื่องไหนก็แล้วแต่ถ้ามี The Sun ออกมาหมายถึงความสำเร็จความสุขความอบอุ่นอิ่มหนำสำราญความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์การทำนายหัวข้อความสัมพันธ์แบบนี้นะแปลว่าคุณกับเขาถ้ามีโอกาสได้เปิดใจกันมีโอกาสสมหวังร่วมกันเอ้าอย่างน้อยที่สุดก็จะสนิทกันมากขึ้นมีความเป็นกัลยาณมิตรมากขึ้นส่งเสริมกันมากขึ้นและมีโอกาสพัฒนาเป็นคนรักหรือถ้าไม่คิดจะเป็นคนรักแบบคู่ครองคุณจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดชีวิตทำนายให้ได้แบบนี้เลย The Sun สิ่งที่ดีมาสู่ชีวิตแล้วนะครับรับไว้เลยนะแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะพลังงานรวมแบบนี้ยังหมายรวมถึงในทุกๆด้านของคุณการงานการเงินชีวิตส่วนตัวคุณก็จะดีได้แน่นอนการหยิบได้ The Sun ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆบ่อยๆนะครับไม่ได้ออกบ่อยๆรับไว้เลยนะผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับเออ The Sun การันตีดีงามจริงๆวันนี้ มาชื่นใจ ชื่นใจจริงๆนะครับมาดูกันต่อเลยนะ โอ้โห The Magician คุณครับ เมื่อกี้ The Sun แล้วมี Magician ความสุขความเจริญที่ว่าสุดยอดของ The Sun แล้วยังมี The Magician The Magician ความสุขความเจริญราวปาฏิหาริย์จะได้อย่างฉับพลันทันใจเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยฝันเคยอยากได้ที่บางทีอาจจะถอดใจไปแล้วหรือกังวลว่าจะได้หรือไม่จะสมหวังหรือไม่ฟันธงให้เลยว่าสมหวังตามวาสนาแน่นอนถ้าคุณทำคุณงามความดีมาตลอดโอกาสสมหวังสูงมากไม่ธรรมดา The Sun แถมด้วย Magician หลายสิ่งหลายอย่างจะดีเกินคาดดีราวปาฏิหาริย์รับไว้เลยนะครับนะดีว่าดีตามหน้าไพ่ตามตำราสากลรับไว้เลยนะครับโอเคไปกันต่อสุดยอดวันนี้พลังงานแหม คนเปิดไพ่เราก็ดีใจด้วย เออ รับด้วยแหละ <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะ แล้วก็ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้ โอ้โหเจ็ดถ้วย double check double พลังงานตัวเลือกทางเลือกที่ดีมาเป็นสองเท่าคุณครับ วันนี้เจ็ดถ้วยสองใบ เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมวางไว้ไหนละ นี่ นี่เจอละ เจ็ดถ้วยสองใบ วันนี้เจ็ดถ้วยสองใบ ทางเลือกที่ดี ตัวเลือกดีๆ มิตรภาพดีๆ คนใหม่ดีๆ การงานการเงินดีๆ คิดหวังสิ่งใด อยากมีทางเลือกจะมีตัวเลือกดีๆ โชคดีเป็นสองเท่ารับไว้เลย อ้าวยินดีด้วย ไปกันต่อนะครับ ไม่ธรรมดาพลังงาน double วันนี้มีทั้งราชาถ้วยสองใบเจ็ดถ้วยสองใบ The Sun Magician การันตีถึงความโชคดีราวปาฏิหาริย์ เราจะมีอะไรต่อไปอีก เอ้ยลุ้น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 ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Chariot ไม่ต้องเปิดเพิ่มละ ใบนี้มาความสำเร็จพุ่งทะยานมาหาคุณละ ความก้าวหน้าของใบนี้ The Chariot อัศวินรถม้ารถศึกผู้ที่พุ่งทะยานไปสู่ชัยชนะ ตามความหมายของไพ่ทาโร่สากล Chariot ออกมาทำนายได้เลยว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน หรือในอีกความหมายหนึ่งนอกจากความเจริญก้าวหน้า ถ้าคุณคิดเดินทาง คุณจะประสบความสำเร็จในการเดินทาง ไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยวหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ การเดินทางให้โชค และชีวิตกำลังพุ่งไปสู่ความสำเร็จรับไว้เลยนะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีแถมให้อีกใบหนึ่งส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้ เพื่อชี้แนะแนวทางว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณควรจะเป็นอย่างไรต่อไป มีอะไรที่น่าสนใจจะเกิดขึ้น หรือควรดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด ขอให้ใบสรุปนี้ส่งท้ายอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์สุดยอดไปเลยใบสรุปส่งท้ายนี้ดีงามมากๆ วันนี้ไพ่ดีล้วนๆไม่มีไพ่เสียเลยนะครับ และสรุปส่งท้ายกันด้วยสี่ไม้เท้า Four of Wands เป็นไพ่แห่งความยินดีไพ่เฉลิมฉลอง ความหมายที่หนึ่งคุณจะมีความสำเร็จในชีวิตอย่างดีการงานการเงินสำเร็จดังหวัง และความหมายที่สองในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์ใดๆอยู่ ได้คู่ ถ้าคนมีคู่ได้แต่งงานสี่ไม้เท้าคือไพ่แต่งงานก็ได้ซุ้มประตูวิวาขนาดนี้ ถ้าคุณมีคู่คุณมีคนคุยคนคบมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงาน และคนโสดมีโอกาสได้คู่ เผลอๆจะได้เผยใจกับใครสักคน หรือมีใครสักคนมาเผยใจกับคุณ บอกแล้วว่าให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปอย่ากดข้าม เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้รับไว้เลยนะ ยินดีด้วยครับ โอเค ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ